สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะสำหรับแม่ๆที่เตรียมตัวจะไปเก็บไข่นะคะพรุ่งนี้จะไปเก็บไข่แล้วเนี่ยนะคะต้องเตรียมตัวอย่างไรในวันก่อนและหลังเก็บไข่ค่ะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ สำหรับแม่ๆนะคะที่เข้ากระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยนะคะอยากที่จะมีเบบีด้วยวิธีทำเด็กหลอดแก้วก็จะเป็นนาทีระทึกเลยละค่ะนั่นก็คือวันที่คุณหมอนัดเก็บไข่นะคะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะได้ไข่ทั้งหมดกี่ใบเป็นไข่สุกกี่ใบเป็นไข่อ่อนกี่ใบเป็นไข่ที่มีคุณภาพพร้อมในการปฏิสนธิกี่ใบโอเคแน่นอนค่ะจำนวนฟองไข่มีผลต่อความสำเร็จและคุณภาพของเซลล์ไข่เช่นเดียวกันครูก้อยมักจะบอกว่าเก็บไข่ได้มากได้น้อยไม่สำคัญเท่ากับคุณภาพไข่นั้นสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไข่ได้น้อยแต่ถ้าไข่ที่เรามีเป็นไข่ที่มีคุณภาพก็สามารถกลายไปเป็นลูกของเราได้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะมาพูดถึงการเตรียมตัวก่อนและหลังวันเก็บไข่ก่อนในที่นี้คือก่อนจะไปเก็บ1วันเลยนะคะเพราะว่าก่อนที่แม่จะเก็บไข่3เดือนครูก้อยจะให้แม่ๆบำรุงไข่อยู่แล้วบำรุงไข่ล่วงหน้าอย่างน้อย3เดือนก่อนที่จะถึงขั้นตอนการกระตุ้นไข่แต่พอฉีดกระตุ้นไข่ไปแล้วก่อนเก็บไข่1วันอันนี้แหละเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแน่นอนค่ะก่อนที่จะถึงวันนัดเก็บไข่เนี่ยคุณแม่จะฉีดยาที่หน้าท้องเข็มสุดท้ายซึ่งยาเข็มสุดท้ายนั้นคือยาทำให้ไข่สุกและทำให้ไข่ตกตามนัดนะคะหมายความว่ายาเข็มสุดท้ายที่เราฉีดที่หน้าท้องหลังจากฉีดยาเข็มสุดท้ายประมาณ 34 ถึง 36 ชั่วโมงก็จะถึงเวลานัดเก็บไข่ค่ะเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยนะคะที่ครูก้อยจะต้องย้ำแม่ๆคือฉีดยาเข็มสุดท้ายต้องตรงเวลาเป๊ะค่ะบวกลบไม่เกิน15นาทีเท่านั้นและบอกเลยว่าไม่ควรบวกลบคือถ้า 19 นาฬิกาก็ 19 นาฬิกาเป๊ะแต่สมมุติมันพลาดไปแล้วอะได้แค่15นาทีนะคะไม่ควรบวกลบเพราะอะไรเพราะวันที่คุณหมอนัดแม่เก็บไข่เขาฟิกซ์มาอยู่แล้วว่าวันนี้วันที่เท่านี้ตอนตี 5นะคุณมาเก็บไข่แสดงว่าเขาย้อนเวลาไปแล้วค่ะว่าเข็มสุดท้ายคุณต้องจิ้มที่พุงอะเวลา 19.00 ของวันที่เท่านั้นเท่านี้เก็ตไหมคะเพราะว่าเมื่อมีการฉีดยาบังคับให้ไข่สุกแล้วก็ทำให้ไข่ตกเนี่ยนะกระบวนการคือไข่มันจะค่อยๆออกมาจากฟอลลิเคิลหากแม่ฉีดยาผิดเวลาแล้วไปถึงเวลานัดเก็บไข่เนี่ยนะคะมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของไข่เนี่ยออกมาก่อนที่จะเก็บพูดง่ายๆก็ตกก่อนเก็บหรือไข่ยังไม่เคลื่อนตัวออกมาเลยก็ทำให้การเก็บเนี่ยเก็บได้ยากส่งผลให้ได้ไข่สุกน้อยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นย้ำในแง่ของเรื่องในการฉีดยากระตุ้นไข่เข็มสุดท้าย จะต้องตรงเวลาเป๊ะนะคะ36 ชั่วโมงคุณหมอก็จะนัดเวลาเก็บไข่ค่ะข้อ2นะคะที่จะต้องย้ำแม่ๆเลยก็คือคืนนั้นแหละก่อนที่จะถึงวันเก็บไข่เนี่ยนะคุณแม่ห้ามนอนดึกนะคะอย่าไปดูซีรีส์อะไรจนนอนดึกนะคะจะต้องนอนไม่เกิน4 ทุ่มซึ่งจริงๆแล้วควรจะนอนไม่เกิน4 ทุ่มตั้งแต่ช่วงที่เราบำรุงไข่กระตุ้นไข่อยู่แล้วแหละไม่ใช่เฉพาะวันที่เราจะไปเก็บไข่แต่วันที่เราจะไปเก็บไข่เนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะนอนให้ตรงเวลาไม่เกิน4 ทุ่มไม่นอนดึกนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเพราะตอนเช้าเราจะต้องใช้วิธีการฉีดยาสลบหรือดมยาสลบข้อที่3นะคะต้องงดมีเพศสัมพันธ์นะคะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะควรที่จะงดมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ช่วงที่เราฉีดยากระตุ้นไข่แล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นในช่วงวันสุดท้ายที่เราจะไปเก็บไข่ก็ยิ่งต้องห้ามเลยนะคะเพราะว่าไข่เรากำลังโตนะโดยเฉพาะคนที่มีไข่มากๆเนี่ยถ้าเกิดเรามีเพศสัมพันธ์ในช่วงนั้นเกิดเป็นการกระแทกไข่เราก็อาจจะแตกหรือเสียคุณภาพไปได้ก็งดมีเพศสัมพันธ์นะคะส่วนคุณผู้ชายนะคะควรที่จะงดหลั่งมาแล้ว3 วันก่อนที่จะไปถึงวันเก็บไข่ค่ะเพราะว่าวันที่คุณแม่เก็บไข่นะคะก็จะเป็นวันที่คุณพ่อเอาสเปิร์มออกมานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นคุณพ่อก็ต้องงดหลั่งมาแล้ว3 วันก่อนที่จะถึงวันเก็บไข่นะคะคืนนั้นจึงเป็นวันที่ไม่ควรทำการบ้านโดยเด็ดขาดค่ะ4ค่ะรุ่งเช้าแล้วนะคะถึงวันที่คุณแม่จะต้องไปเก็บไข่นะคะคุณแม่อาบน้ำทำความสะอาดร่างกายโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้สบู่หรือไม่ต้องทาโลชั่นไม่ต้องฉีดน้ำหอมไม่ต้องแต่งหน้าทาปากทาลิปสติกอะไรใดๆเลยพูดง่ายๆว่าเหมือนตอนที่เรากำเนิดออกมาเลยค่ะออกมาเป็นธรรมชาติแบบไหนก็เป็นธรรมชาติแบบนั้นธรรมชาติให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าเครื่องหอมหรือของประทินผิวต่างๆเนี่ยนะคะส่งผลต่อความเสียหายของเซลล์ไข่ค่ะบางทีเก็บไข่ออกมามีกลิ่นน้ำหอมมีกลิ่นสเปรย์ฉีดผมจากของเราไข่เราก็เสียหายแล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนั้นอาบน้ำคลีนไม่ต้องใช้เครื่องประทินผิวใดๆเลยค่ะสำหรับแม่ๆนะคะที่ทาเล็บนะคะครูก้อยก็แนะนำว่าให้ล้างเล็บออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะจริงๆเคลียร์มาตั้งแต่หลายวันแล้วแหละเคลียร์ล้างเล็บก่อนไม่ใช่มาเคลียร์คืนนั้นนะ <laughs> เคลียร์มาก่อนนะคะดีที่สุดค่ะเพราะว่าในช่วงที่เราสลบนั้นเนี่ยนะคะคุณหมอก็จะประเมินดูออกซิเจนนะคะจากสีเล็บของเรานะว่าเล็บเราเขียวเล็บเราม่วงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นให้ล้างเล็บก่อนนะคะข้อที่5นะคะคุณแม่จะต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะก่อนถึงเวลาเก็บไข่นะคะเพราะว่าเราจะต้องสลบค่ะในช่วงเวลาที่เก็บไข่จึงจำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารนะคะส่วนคุณพ่อไปเก็บสเปิร์มไม่ต้องงดน้ำงดอาหารค่ะบำรุงจัดเต็มเต็มที่ไปเลยค่ะข้อที่6นะคะตื่นมาตอนเช้าแล้วนะคะถึงเวลาที่จะต้องไปเก็บไข่นะคะ plan เวลาดีๆนะคะในเรื่องของการจราจรด้วยนะคะอย่าให้เราไปเก็บไข่ late โดยเด็ดขาดนะคะเพราะเวลาเก็บไข่มีผลนะคะ ต่อการเคลื่อนตัวของเซลล์ไข่ออกมา ถ้าไข่มันตกออกมาก่อนที่แม่จะเก็บก็เท่ากับว่ารอบนั้นแทนที่จะเก็บได้จำนวนที่ต้องการก็มีไข่ตกออกไปก่อนอย่างนี้เป็นต้น ห้ามผิดเวลาโดยเด็ดขาดทางที่ดีควรจะไปถึงก่อนเวลาประมาณ 15 ถึง 30 นาทีซะด้วยซ้ำค่ะ และอย่าลืมนะคะในวันนั้นเราต้องพกกระเป๋าเสบียงของเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารไปเลยหลังเก็บไข่เสร็จแล้วก็ต้องเตรียมเสบียงของเราไปด้วยนะคะ ฝั่งของคุณพ่อนะคะ สามารถบำรุงจัดเต็มไปได้เต็มที่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ แต่คุณแม่ต้องงดน้ำงดอาหารนะคะ เมื่อคืนสิ่งที่จะให้เตรียมนะคะ1ค่ะ คือน้ำขิงนะคะ เตรียมผงขิงไปเลยค่ะ ใส่กระบอกเก็บความร้อนนะคะ พอไปถึงคลินิกก็ค่อยไปกดน้ำร้อนที่คลินิกนะคะ แล้วก็พอเราฟื้นหลังจากเก็บไข่นะคะ ก็ค่อยๆจิบน้ำขิงไปเรื่อยๆจิบน้ำขิงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยหายจากอาการเวียนหัวหรืออาการแพ้ยาสลบนะคะ และที่สำคัญจะทำให้ร่างกายเราอบอุ่น แล้วก็ลดอาการบวม ลดอาการอักเสบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเก็บไข่นะคะ2ที่เราจะต้องพกติดกระเป๋าเลยนะคะ นั่นก็คือโปรตีนเสริมอาหารนะคะ ซึ่งเป็น plant based protein ตัวที่เราบำรุงก่อนที่จะกระตุ้นไข่นั่นแหละค่ะ ต้องเป็นโปรตีนชนิดที่เป็น isolate protein ในระดับกรดอะมิโนนะคะ เพราะว่าหลังจากเราฟื้นแล้วร่างกายเราต้องการอาหารอ่อนๆค่ะ เราจะ shake โปรตีนเพื่อให้ได้โปรตีนในระดับกรดอะมิโน ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ ดื่มแทนอาหารในมื้อหลังจากที่เราเก็บไข่ค่ะ3นะคะสิ่งที่จะต้องพกไปก็คือน้ำอินทผลัมค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นความหวานดีความหวานมีประโยชน์นะคะ ที่จะทำให้คุณแม่ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะคะ โดยที่ไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือด ติดไปสัก1กระป๋องก็ยังดีค่ะ แล้วอย่าลืมติดน้ำเปล่าไปด้วยนะคะ ให้คุณแม่จิบตลอดการเดินทางค่ะ และเมื่อคุณแม่กลับมาถึงบ้านหลังจากเก็บไข่นะคะ ก็จะต้องเตรียมพวกไข่ขาวต่างๆ เอาไว้ทานมากๆ วันละ 4-5 ฟองนะคะ ในกรณีของคุณแม่ที่เก็บไข่ได้เยอะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เรามีการเก็บไข่แล้วเนี่ยนะคะ มักจะมีอาการท้องอืดบวมน้ำนะคะ หรือภาวะ OHSS หลังเก็บไข่ได้ในกรณีของคนไข่เยอะนะคะ ซึ่งการทานไข่ขาวเนี่ยจะมีสารแอลบูมินนะคะ ที่เป็นตัวรักษาระดับน้ำนะคะทำให้อาการบวม อาการท้องอืด อาการหลังเก็บไข่เนี่ยทุเลาบรรเทาลงได้ค่ะข้อที่ 6 นะคะเอาละค่ะถึงขั้นตอนที่คุณแม่จะเข้าไปในห้องเก็บไข่แล้วนะคะ จริงๆแล้วไม่ควรที่จะพกเครื่องประดับอะไรไปเลยตุ้มหูนาฬิกาอะไรต่างๆถอดไว้ที่บ้านเลยค่ะเพราะเมื่อเราเข้าไปในห้องนั้นก็เหมือนห้องผ่าตัดเลยค่ะจะต้องถอดอุปกรณ์อะไรต่างๆออกไปจนหมดนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดของโรงพยาบาลหรือเป็นชุดของคลินิกนะคะก็เข้าไปในห้องเก็บไข่ก็ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีแล้วแต่ว่าคุณแม่มีไข่มากหรือไข่น้อยนะคะคุณหมอก็จะใช้เครื่องมือเนี่ยนะคะดูดไข่ออกมาทีละใบทีละใบผ่านช่องคลอดโดยที่คุณแม่นั้นสลบแล้วก็หลับไปเราจะไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรใดๆเลยนะคะฟื้นมาก็คือเก็บไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากที่เก็บไข่เสร็จนะคะคุณหมอก็จะให้คุณแม่พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเนี่ยประมาณ 20-45 นาทีนะคะเพื่อให้ฤทธิ์ยาสลบเนี่ยมันหมดนะคะก็จะได้ไม่มึนมากนักและหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางนักวิทย์นะคะก็จะมารายงานคุณแม่ว่าวันนี้คุณแม่เก็บไข่ได้กี่ใบนะคะเป็นไข่สุกกี่ใบเป็นไข่อ่อนกี่ใบนะคะและจะรายงานผลปฏิสนธิอีกครั้งหนึ่งในวันรุ่งขึ้นนะคะซึ่งในขณะที่คุณแม่นอนสลบเก็บไข่อยู่นั้นก็เป็นเวลาเดียวกันค่ะที่คุณพ่อไปเก็บสเปิร์มค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะคุณแม่ฟื้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พักอยู่ที่คลินิกนะคะหรือที่โรงพยาบาล30 นาทีคุณแม่ก็เริ่มจิบน้ำขิงได้เลยนะคะจิบน้ำขิงอุ่นๆได้เลยตลอดวันแล้วก็ทานโปรตีนเชคนะคะเป็นของเหลวนะคะเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัวรวมถึงน้ำอินทผลัมได้เลยค่ะเมื่อกลับถึงบ้านเนี่ยนะคะถึงจะเริ่มค่อยๆทานไข่ขาวหรืออาหารที่หนักขึ้นแต่แนะนำว่าวันนั้นให้ทานเป็นโจ๊กเป็นของเหลวๆก่อนนะคะแทนที่จะทานอาหารแบบมื้อหนักจัดเต็มหรือว่าของที่มีรสจัดของเผ็ดนะคะข้อ7นะคะคุณพ่อต้องเป็นคนขับรถให้คุณแม่นั่งนะคะเพราะว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่เพิ่งดมยาสลบมาเนี่ยนะคะร่างกายก็ยังอ่อนแรงนะคะแล้วก็ยังมีความมึนๆงงๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องมีคนขับรถให้ค่ะข้อที่8นะคะการดูแลตัวเองหลังเก็บไข่ก็คือหลังจากเราเก็บไข่ไปแล้วเนี่ยก็ยังคงงดมีเพศสัมพันธ์อยู่ช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยนะคะให้เรารู้สึกว่าเราหายจากอาการอืดท้องหน่วงท้องดีแล้วถึงจะสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะและในวันนั้นเนี่ยนะคะหลังจากเก็บไข่1วันเนี่ยครูก้อยแนะนำให้คุณแม่ทำ castor oil pack นะคะคือการแพ็คน้ำมันละหุ่งแล้วใช้กระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยนะคะมาประคบที่หน้าท้องอุ่นๆนะคะเพื่อลดอาการบวมลดอาการอักเสบแล้วก็ทำให้คุณแม่รู้สึกสบายตัวมากขึ้นค่ะอีกวันรุ่งขึ้นหลังจากเก็บไข่นะคะนักวิทย์ก็จะรายงานผลเราค่ะว่าไข่ที่เราเก็บไปนั้นมีการปฏิสนธิกี่ใบกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็จะรายงานผลตัวอ่อนไปเรื่อยๆค่ะว่าได้ตัวอ่อน Day 1กี่ตัวตัวอ่อน Day 2กี่ตัวตัวอ่อน Day 3กี่ตัวและตัวอ่อน Day 5ระยะ blastocyst กี่ตัวนะคะในช่วงเวลาที่คุณแม่กำลังรอผลตัวอ่อนนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณแม่เตรียมผนังมดลูกไปในตัวนะคะคุณแม่อาจจะได้รับยาสอดยากินนะคะมาจากคลินิกเพื่อเตรียมผนังมดลูกในรอบนั้นเลยนะคะและครูก้อยมีเทคนิคการเตรียมผนังมดลูกนะคะเตรียมอย่างไรให้ใส่ตัวอ่อนรอบเดียวติดนะคะสามารถคลิกชมที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆนะคะที่กำลังจะไปเก็บไข่รวมถึงแม่ๆที่เก็บไข่ไปแล้วว่าจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรนะคะทุกๆกระบวนการทุกๆขั้นตอนมีความหมายสำหรับคนมีลูกยากนะคะเรียนรู้และปฏิบัติตามเพื่อให้โอกาสสำเร็จมีมากที่สุดค่ะ แม่ๆสามารถติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ได้ทุกช่องทางค่ะที่ BabyandMom.co.th นะคะสำหรับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ